ครับ
เขาบอกว่า ตลกมีเมียสวย ผมจึงอยากจะชี้แจงอย่างนี้ครับพี่น้องมวลมหาประชาชน <laughs> ผมอยากจะบอกว่าตลกทำไมถึงมีเมียสวย อย่างเช่นเด๋อดอกสะเดาก็เมียสวย โอบะนี่ก็เมียสวย หนูเชิญยิ้มก็เมียสวยหม่ำจกมกก็เมียสวย เด๋อดอกสะเดาเนี่ย ปูกนกวันครับ เป็นดาราด้วย แต่ว่าเป็นเมียเด๋อดอกสะเดา ทีนี้ อยากจะให้ดูเมียผมบ้าง เมียสังข์ ดอกสะเดาจะสวยเลิศเลอขนาดไหน สมคำร่ำลือขนาดไหน เขาเป็นนักร้องสาวดาวเสียงเมืองสุพรรณ ได้รับฉายาว่า นักร้องสาวเสียงกำมะหยี่ ท่านผู้ชมครับพร้อมหรือยังที่จะพบกับเธอ หากพร้อมแล้วรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักร้องสาวเสียงกำมะหยี่โสเพณีศรีสำเพ็ง ปรบมือเป็นไงเป็นไง
ตะลึงกันทั้งงาน
โอ้พากันนั่งนิ่ง เพราะความตะลึงใช่ไหมครับ เป็นไงล่ะทีนี้
เดี๋ยวเงียบก่อน
เห็นไหม สมคำร่ำลือจริงๆ ประจักษ์แก่สายตาแล้วใช่ไหม ว่ามันไม่เป็นความจริงเสมอไป บางคนเขาก็โอ้ย
มายันวัดรางหมัน
นี่
หลวงปู่แพ้วมึงให้เกียรติกูหน่อย
คุณโสเพณี
ครับ
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ
ก็เห็นครึ่งตัว
ไม่เคยได้กับผมแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะน้องใบตอง
ฟังเพลงเขาก่อน เป็นคู่แข่งของจินตราภูลลาภ
ช้ำใจ จึงจากอีสานบ้านทุ่ง
เมียผมกับเมียผม
เข้าเมืองกรุงนี่เรื่องยุ่งยุ่งอยากพบเห็น ให้เขาทั้งสองของรักกันร่มเย็นเราผู้แพ้แก่รักเลือดเด่น ขอเป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟ เทียบชานชราบางซื่อ หัวอกเราเรือมันคนตะเต เร่ร่อนเรื่อยไป ป่านนี้เขานา
ยังไง
คงเข้ารันหอสมใจแต่ตัวเรามายืนร้อง ช้ำใจอยู่ที่สถานี ลืมแล้วละเนอ ความช้ำที่บ้านนาไร เข้ากรุงมงชีวิตใหม่ใครนอใครที่จะปานี สาวนาใจซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้เปลี่ยนผ่าน น้ำตา ไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้
ข้างหน้าหน่อยสิจ๊ะแม่คุณ
ความฝัน ลืมแล้วความลาง รักที่เคยจาบันเจ็บพอแล้วจำไว้ไหม ไม่มีวันช้ำอีกแล
โอ้ ย้
ว
โอ้ยห่างเป็น แค่จะมาจับมือนะ
เป็นไง
ไปทำบุญทำทานให้มันหน่อย
ไหนละรางวัล น้ำตาไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้ แต่เป็นความฝัน ลืมแล้วความลาง รักที่เคยจาบันเจ็บพอแล้วต้องจำไม่มีวันช้ำอีกแล้ว
ปรบมือโอ้ยเป็นไงเมียผมเมีย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับนายรู้แล้วรู้
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าเมียผมไม่สวยนะจริงๆแล้วเมื่อวานไปทำบุญที่วัดนี่หมาเห็นอ้าปากค้างเลย
มันตะลึงในความงาม
มันจะเห่าหรือจะหอนดีก่อน เอาอีก
เย็กแล้ว
นี่ ลูกอีช่างตบ
มือตบ
เราอยู่สุพรรณบุรีครับเวลานี้อยู่สุพรรณบุรีตลกก็มีมากมายหลายอย่างที่
ใช่
คือมันไม่มีคาเฟ่เล่นแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปผมก็ไป เฝ้าสวนของเด๋อดอกสะเดาอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช
อย่าบอกว่าเฝ้าบอกว่าไปทำสวนเถอะ
ไปทำสวนผมก็
เออ
ไปทำสวนก็ไปหาขายยาผีบอกไปหาสมุนไพร มาขาย
โอ้
เกี่ยวกับยาผีบอก
มีธุรกิจด้วย
เอ้ย
โอ้
เบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาตรักษาหายหมด
จริงอะ
ที่จังหวัดอยุธยาเดินไม่ได้ขายกไม่ขึ้น
โอ้
เวลาจะพลิกตัวยกขาต้องใช้มือจับขายก กินยาผีบอกหมอสังไปหม้อเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้มือจับขายกแล้ว
หายดีแล้ว
มือก็ยกไม่ขึ้น <laughs> มือมันก็ยกไม่ขึ้นเพราะยามันขับไง
อ๋อยามันขับ
โอ้แต่ว่าตอนนี้มีขนานใหม่แล้วลดน้ำหนัก
โอ้โห
คุณพี่ครับคุณพี่มีใครน้ำหนักเยอะไหม ไปรักษาตัวที่ไหนตามคลินิกต่างๆมันไม่ลดน้ำหนักอ่ะ
ไม่ได้ผลก็ว่านั้น
ไม่ได้ผลที่คลินิกแบบไหนก็แล้วแต่ไม่มีลดไปออกกำลังกายไปวิ่งก็ไม่ลด
เหนื่อยไม่ลด
มีอยู่ที่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท น้ำหนัก90 กิโล
โอ้เยอะ
90 กิโลไปรักษาไม่หายไปลดแล้วไม่หายมาถามหมอสังบอกว่า ยาหมอสังถ้าดีจริงต้องลดน้ำหนักได้ เอาไปกินหม้อหนึ่งพิสูจน์เลยท้าเลย
เป็นไง
กินหมดไปหม้อเดียวครับประทานโทษครับจาก90 กิโลนะ
โอ้โห
เหลือ7 ขีด พร้อมโกด
ฮะ
7 ขีดพร้อมโกด ถ้าไม่ใส่โกดน่าจะเหลือ3 ขีด
มันเกินเปล่าผ้าขาวที่ห่อ
<laughs>
ฮะมันเกินเปล่า
มีใครสนใจจะลดน้ำหนักไหม ผมเตรียมมาหลายหม้อเลยทีเดียว
อยู่ที่รถ
อยู่ที่รถนะยังไงก็ทักหลังเวทีก็แล้วกันเราจะจัดให้เนาะ
ได้ ค่ะ
นะ บอกบุญอะไรไหม
โอ้โหถ้าเกิดไปหมดงานนี้นะ
บอกให้เขาฟังก็พอ
บอกแล้วจะบอกเอาหน้าเอาตาว่างั้นเถอะ
นะ บวชลูกบวชลูก
อ๋อเราสองคนจะบวชบุตร ลูกชาย
ไม่ใช่เราดิพระอุปัชฌาย์จะบวช
เนาะ เอาลูกเราหรือเปล่าเรา
ก็รู้ว่าลูกเราเราเอาลูกไปให้บวช
ไม่ใช่ลูกพระอุปชาลูกเรา
เนี่ย
บอกว่าลูกเรา
ก็ลูกเรา
เดี๋ยวลูกกูกับลูกมึงเนี่ยสองคน
ก็รู้ก็เอาไปให้หลวงพ่อไง หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์จะเป็นคนบวชให้ แล้วมึงจะให้กูบวชให้เอง อีบ้า ยาผีบอกใครสนใจบอก
ไม่ต้องแล้ว
ก็ไหนๆก็เอามาขายแล้วไง
จะหนีหมดงานเพราะยามึงนี่แหละ
เอานี่เรื่องจริง ที่สุพรรณบุรีไง
ทำไม
ที่ตะค่าไง
ตะค่าบางละมา
บ่นว่าอยากตายไง ปวดหลังไง อยากตายอยากตายสังเอ้ยว่างั้น
โอ้โหแล้วเป็นไง
พอไปเจอทีไรก็อยากตายอยากตายอยู่นั่นแหละ
แล้วตอนนี้
เอายาผีบอกไปให้กินหนึ่งหม้อ
เป็นไง
ตายสมใจอยาก
ไม่มีแค่กรึบเดียวเลยเหรอ
ไม่มี
ที่จริงมึงต้องได้กินแค่กรึบเดียว
เอาตายเลยมันยามันดีไง
เหรอ
วันที่24
24 มิถุนาคมหรือเปล่า
คม
เห็นกระแสมันดังคม
มันมีเยอะแล้ว
อ๋อเหรอ
มิถุนายน
มิถุนายน
วันที่ 24 มิถุนายน
นะเราจะบวชลูกชาย
ลูกชายจะบวชก็มาบอกบุญให้กับพวกเราได้รับทราบอนุโมทนาสาธุด้วยกัน
เพื่อนพี่ๆน้องๆค่ะสาธุด้วยกันนะคะ
ครับผมวงดนตรีวงนี้ทั้งหมด
ทั้งหมด
ครับผมก็จะไป
ไปให้หมด
เวทีใหญ่นี้เลย
จริงอ่ะวัดมึงเล็กนิดเดียวเวทีไม่มีที่ตั้งเลย เฮ้ย
ก็เข้าไปครับ
ครับ
ครับ วันงานบวชใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยว
อ๋อพี่ติง
ขอคุยกับพี่ติ่งก่อนพี่ติ่งอันนี้ช่วยงานบวชหรือให้ตาสังอม ฮะ
มันจะไปอมได้แค่ก็
เนี่ยเหรียญก็มี
ไม่อมหรอกแค่30 บาทให้ทั้งหมด
สา
นะ
ธุนี่มาจำนะ
ครับ ครับครับครับ
ฮะ
จบแล้วครับ
จบแล้วค่ะ
ครับผม